D K Z Gaming Dark.
อ่ะ อีกคู่หนึ่งครับ หาหนึ่งคนเข้า grand final ครับผม ดาร์กกับโซล่าครับ
Onside Solar.
เป็นการเจอกันระหว่าง Zerg กับ Zerg ครับผม มันมือกันอีกแล้ว เอ้ย เฮ้ น่าสนใจ build order ไม่เหมือนกันนะครับ ในช่วงต้นเกมครับผมทางฝั่งดาร์กอะก็หนึ่ง hatch หนึ่งแก๊สหนึ่ง pool build order ปกติก็คือ expand ก่อนแล้วค่อยไป army แต่เหมือนโซล่าจะรีบรีบ rush Zergling ใส่ดาร์กครับ โซล่าให้มันได้อย่างนี้สิ การ rush คืออะไร การรีบเร่ง ฉันจะไม่ทำอะไรเลย ฉันจะทำสิ่งเนี้ย ฉันจะเอาสิ่งเนี้ย <laughs> ฉันจะใช้สิ่งนี้ถล่มมัน ไปแล้วครับ เอา worker ไปด้วยคือจัดเต็มแน่นอน all in ถ้าเป็นศัพท์โป๊กเกอร์คือ all in เออ เทหน้าตักแล้วดาร์กเห็นแล้ว ชัดเจน โอ้ย ดาร์กอุทานเลย โอ้ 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 เดี๋ยวดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ น่าจะชนประมาณนาทีที่สองพอดี ดาร์กจะทำไงดี วิ่งวุ่นเลย วิ่งวุ่นเลย อยู่ดีดาร์กก็ว้าวุ่น ว้าวุ่นเลย ว้าวุ่นเลย แล้วจังหวะนี้ โอ้โห proxy ครับ proxy spine crawler แล้ว pool เพิ่งเสร็จ pool เพิ่งเสร็จครับผม เอายังไงดีดาร์ก เอาละครับ เอาละครับ วัดไมโครกันละ จังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไงดาร์ก ยังไงครับผมทั้งฝั่งโซล่าดูตัวเลข ดูตัวเลขดาร์กพัง ดาร์กพังแล้ว พังแล้ว พังอยู่ พังต่อ หลบจากข้างบนมาข้างล่าง ยังไงแล้วสปอร์กำลังจะเสร็จ เอ้ย ขออภัยฮะ spine spine crawler cancel ไปหนึ่งครับ Zergling ของดาร์กมาแล้ว army ใกล้เคียงกันแต่โซล่าเอา worker มาจ่ายอย่าดูดาร์กจะแก้ปัญหาสถานการณ์ตรงนี้ไปยังไงครับเจอชีตจริง ๆ นี่คือชีตเลยนะ เออแหมแฟนๆ Zerg บอกอย่าไปเล่นบ้าง <laughs> ดูปั่นป่วนดี แต่มันเล่นได้เฉพาะ Mirror Match นะครับ ที่เจอ Zerg เพราะว่าคุณจะวาง Spine Crawler ได้ อ่า มันมี creep ให้คุณวาง Spine Crawler แล้วเอายังไงครับ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง อ่าไม่อยากสู้ <laughs> ดาร์กก็ไม่อยากสู้ครับ โอ้ยยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม ตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะคบกัน อ่ะ ยังไงวิ่งไล่ตาม วิ่งไล่ตามผู้จนกล้ามขึ้นเลยครับ โซล่า เดี๋ยว ไม่สู้ ไม่เอา ไม่หันมาเจาะแจ๊วอลแวร์ด้วยเลย จังหวะนี้ อย่างนี้สปอร์เสร็จแล้ว อ่ะเอ้ย spine อ่ะ สปอร์อย่างเดียวเลยฮะ Spine Crawler Spine Crawler ของโซล่านะ แต่อยู่ใน creep ของดาร์คครับ อยู่ในบ้านดาร์ก แล้วจังหวะนี้ยังไง ดาร์คเข้าบ้านไม่ได้เฉยเลยฮะ ดาร์คเข้าบ้านไม่ได้ ดาร์คไม่มี income จะแก้ปัญหาตรงนี้ไปยังไงดีวะเนี่ย oh my god แล้วถ้าตี hatch ถ้าตี hatch อะตัว broodling มันจะออกมา อ่า เฮ้ย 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 ดูเหมือนตรงยังไง อู้หู Dark แพ้ Dark แพ้ fight แต่ข้างบนยังไม่จบ ยังไม่จบ ถ้าดูจากจำนวน Zergling Dark Zergling เยอะกว่าแล้วนะทำไปเล่นไป เอาเว้ย มันจะไป way ไหนวะเนี่ย นี่ก็ยังวิ่งวิ่งตามกันอยู่ครับ เป็นหนังอินเดียเลย อ่ะ ขึ้นบ้าน Dark คือตีแหกฝ่าวงล้อมออกมาว่ะ เฮ้ย Dark ตีแหกฝ่าวงล้อมออกมาว่ะ แต่โซล่ายังมี income นะ income บางๆอยู่ฮะเนี่ยมี income mineral อ่าแล้วครับ แล้วกำลังจะมารวมตัวครับ รวมตัวกันที่เมืองจันทร์ ยังไง Dark <laughs> ตีแหกฝ่าวงล้อมมารวมตัวกันแล้ว แล้วก็ปะทะ fight ใหญ่ครั้งสุดท้าย micro micro ใส่กัน ไมโครใส่กัน Dark จี จี ครับผม โอ้ย เจอชีตแพ้ เจ็บจี๊ด หัวจะปวดพลังกั้งไม่ช่วย Dark ครับ ในเกมแรก อ่ะ เดี๋ยวรอเกมสองกันสักครู่หนึ่งโอ้เกมแรกครับโซล่าสร้าง ling ได้เท่าไหร่ แล้วก็เอา worker มาให้หมด เหลือไว้หนึ่งตัว <laughs> แล้วก็วิ่งใส่เลย เออ แล้วก็เอา worker ไปแปะ spine crawler ช่วย เออ ก็คือชีตอะเป็นเป็นชีต spine crawler รัด Zergling โอ้แล้ว Dark แพ้ให้ด่านตัวเองเลือกมาด้วยนะอ่ะโอเคครับ เกมที่สองครับผมทางฝั่ง Dark ครับ blue Zerg ขวาล่างของแผนที่ครับผม
Onside, Solar.
โซล่าครับ red Zerg ซ้ายบนของแผนที่ แล้วก็แปะ hatchery ไป จังหวะนี้ รอบนี้โซล่ากับดาร์กเล่น normal build order นะครับ Build order เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นก็วัดกันไปก่อนยาวๆ ถ้า Zerg ถ้าจะฟาร์มอ่ะ นู่นนะ รอไปเลยครับ หกนาที อ่า หกนาที รอกันไป หก เก้า สิบสอง timing เขาจะอยู่ประมาณนี้ อ่า ถ้า Zerg ฟาร์มอ่ะนะ หก เก้า สิบสอง โอ้โห แล้วเปิด hatch สามครับ ยาวๆไป อันนี้คือการฟาร์มวัดผลละ มีมา scout เล็กน้อยครับผมโซล่า เจอ queen ดักหน้าปากซอยอย่างนี้ก็ต้องถอยกันครับ ไม่ไม่ไม่มีใครได้ข้อมูลอะไรเลย แต่ผมว่าดาร์กน่าจะมั่นใจสงคราม baneling นะ ดูว่าจะมั่นแค่ไหน เอาจริงๆตั้งแต่ได้แชมป์ ได้แชมป์วาเลนเซียมาก็ไม่เอาอะไรอีกเลย <laughs> ฟอร์มหายไปเลย ฟอร์มตอนแชมป์วาเลนเซีย อุ้ยตอนวาเลนเซียอย่างเถื่อนเนี่ย ใครเจอดาร์กนี่แบบ มากันแบบทุกรูปแบบอะแบบอะไรก็ได้ ใครก็ได้ <laughs> เออ เผ่าไหนก็ได้ เจอได้หมด อ่า นี่เป็นช่วงฟาร์มครับ ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มกันไปก่อน เขาสร้างอะไรบ้างดูซ้ายบนนะครับ สิ่งที่เขาสร้างอันนี้ unit ของเขาฮะ มีอะไรบ้าง ก็ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกัน ตรงนี้ speedling แล้ว พอมี speedling ปุ๊บ เป็น unit ที่ mobility สูงก็อาจจะมา scout แล้วก็มาป่วนนิดนึง ดึงความสนใจ แท้ๆหน่อย หลอกล่อความสนใจนิดนึง แต่ของจริงคือไอตัวเขียวๆนี่ครับ baneling อะ damage หนักมากๆครับ แล้วเป็น damage แบบ splash damage นะ คือปุ้งเดียวเนี่ย ภาพมันจะเป็นอย่างที่เห็น จ่าย damage กันไป จ่าย damage กันไป แล้วจังหวะนี้ครับ โซล่ามาป้องกันฐาน เสีย hatch นี่คือจบเลยเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไป แล้วก็ดูการ micro ของ Dark ครับผม โอ้โห โซล่าจ่าย baneling ฟรีตลอด แต่ก็ป้องกัน hatchery ตัวเองเอาไว้ได้ครับ คือไอ้เจ้าเผ่า Zerg เนี่ย ไอ้ hatch เนี่ยที่มีเขาๆเนี่ย มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันเป็นฐานที่เขาใช้เก็บแร่ เป็นฐานที่เอาไว้สร้างตัวหนอน ซึ่งตัวหนอนก็เอามาสร้าง unit ใช่ไหมคือถ้าเสีย hatch อะมันเสียหลายอย่างมากๆ อย่างเผ่าอื่นอะเสีย hatch อะมันยังแค่แบบสร้าง worker ไม่ได้ เออ อาจจะมีอาจจะมีเล่น tech อย่างอื่นไม่ได้ แต่มันไม่ใช่สร้าง unit army ไม่ได้ แต่ Zerg อะคือการเสียกำลังในการสร้าง unit army ไปเลยครับ แล้วโซล่าออก unit ใหม่มาคือ Roach นะตัวด้วงๆเนี่ยฮะ แต่ Dark ไม่สนใจ run by ผ่านไปที่ mineral line เลย เออ เหมือน Dark จะไม่เล่น Roach ปะไม่ได้เล่นอ๋ออุ้ยกลายเป็น tech ตามเฉย แล้วก็ออก Roach มาทีหลังครับ กลายเป็น Dark ดู tech ช้าๆไปนะ โอ้แล้วจ่ายเยอะอะคือจ่ายกะปิดเกมแต่ปิดไม่ได้ครับ จ่าย Zergling ไปเยอะมากๆเลย ดูจาก unit loss เมื่อสักครู่นี้แล้ว สิ่งที่มันได้กลับมามันไม่คุ้ม ทำยังไงดีครับ เกมตามอีกแล้ว Dark ตอนนี้ตอนนี้ก็ต้องลุ้นให้ Dark ซ่อมนะ ส่วนโซล่าก็ฟาร์มไปครับ ตาม timing ตัวเอง กันได้แล้วก็ได้ฟาร์ม คือมันคลาสสิก Zerg อะกันไปก่อนแล้วก็ฟาร์มสู้ กลายเป็น Dark ดูร้อนลน ร้อนลนมากไป แล้วกลายเป็นเสียตัวเลขไปเลยครับ อ่ะ E chamber ก็ base ที่ไว้เพิ่ม tech อะครับ อ่า อัพ tech ให้ยิงแรงขึ้น เกราะหนาขึ้น อะไรพวกนี้ โอ้โห ดูตัวเลขแล้วค่อนข้างน่าเป็นห่วงดาร์กมากๆ เกมนี้ ไม่มีภาพ แล้วโซล่าไปอีกหนึ่ง tech แล้วขึ้น tech air unit อีก คือจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอน เพราะเขาวางฐาน tech ไว้หลังแนว mineral line ครับ แบบลึกสุดใจเลย ดาร์กก็คือไม่มีข้อมูลครับ ว่าจะโดน tech อะไรเพิ่มเติมอีก ก็ตอนนี้คิดว่าเป็น Roach ชน Roach แล้วก็ ling baneling แต่ถ้าเจอ tech air unit ไปก็น่าจะมีร้องเหมือนกัน อ่าอย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม เพื่อนๆทุกคน ใครแวะเข้ามาใหม่ยังไงก็ทักทายพูดคุยกันได้ เพราะเกมฟาร์ม เกมฟาร์มเราก็มานั่งคุยกันดีกว่า ไม่มีอะไรให้เราฮะตอนนี้เนื้อหาเกม ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ แต่ Dark tech ตามครับ ตัวเลขสู้ได้แล้ว แต่ tech มันจะมันจะห่างกับโซล่าหนึ่ง tech มันจะมี tech ที่โซล่ามีแต่ดาร์กไม่มีอ่ะ ที่เห็นชัดๆตอนนี้ก็คือ tech air unit แล้วล่ะ แล้วก็เป็น Mutalisk ครับ พอมูท่ามา อนาคตของดาร์กก็ดับลง เจ้าอะไรไปสู้มูท่า ไม่มี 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 army ตัวไหนยิงมูท่าได้เลย และดาร์กไม่มีข้อมูลด้วย หนักแล้ว อ่า ได้ข้อมูลแล้วมูท่า ผม เวลาผมเห็นอย่างเงี้ยผมจะดู reaction นักแข่งก่อนเลย <laughs> เอาไงต่อดี อ่า Overlord หนึ่งตัว แล้วก็ Seer อีกหนึ่งตัว โอ้ยหนัก แล้วก็หลอดอีกหนึ่งตัว supply block ไปเลยครับ พอมูท่าออกมาคือก็เจอเคลียร์น่านฟ้าทันที โอ้โหแล้วเจอยิงฟรี โอเคมันอาจจะยิงนานหน่อยแหละ damage มันไม่แรงอ่ะ แต่มันน่ารำคาญครับ โอ้โหแล้วดูปริมาณ army ห่างกันเยอะมากๆดูจังหวะปะทะ เฮ้ยทำเป็นเล่น ถ้ามูท่าไม่เข้า fight อ่ะ ดาร์กสู้ได้นะ เพราะว่ายังไงก็มี Queen ค้ำหลังอยู่อ่ะแต่มูท่าเข้า fight มาแล้วครับ แล้วก็เหลือแต่ Ravager Ravager มันก็ไม่ได้ถึงอะไรขนาดนั้น น่าจะดันออกไปไม่ได้ โอเค ไปเจอกันเกมสามได้เลย เรียบร้อย แพ้ fight ครับดาร์ก เฮ้ย โซล่าอยู่ดีก็ล่างทองเฉย อู้ timing ทุกอย่างอย่างเอาอะ เหมือนเอาจริงนะ โซล่าเกิดมาเพื่อฆ่า Zerg เว้ย เจอเผ่าอื่นถึงเขาจะแบบดูปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อดูไม่ค่อยเอาแต่เจอ Zerg เมื่อไหร่มีพลังแฝงเมื่อนั้น ขึ้นชื่อเออขึ้นชื่อ โอเคเดี๋ยวรอเกมสามกันสักครู่ครับ โอเคขอบคุณขอบคุณ follow นะครับขอบคุณ follow ครับ พูดคุยกันได้ครับผมก็เกม Starcraft 2 นะครับผม เล่นฟรีเกมนี้เล่นฟรีเป็น RTS เกมสร้างเมืองถ้าสมัยก่อนก็จะเรียกกันเกม สร้างฐานเนี่ยเออเกมสร้างฐานสร้างฐานสร้าง unit สไตล์เดียวกับ Command and Conquer Age of Empire แล้วก็ Battle Realm เป็น ถ้าถ้านับ Starcraft หนึ่งก็คือ รุ่นรุ่นสองอ่าเพราะรุ่นแรกมันก็จะเป็นพวก Warcraft ดูน ดุนดุนไม่ใช่ดูนดูนเออดูนดูน มีดูน Warcraft แล้วก็มาเป็น Starcraft ประมาณนี้ถ้าถ้าที่ผมเราเราได้นะน่ารุ่นสองรุ่นสอง หรือว่าฝาก ขยี้หัวใจรัวๆก็ได้ครับถ้าชอบเกมนี้นะ เออฝากฝากขยี้หัวใจหน่อย กดหัวใจให้รัวๆขอบคุณมากขอบคุณมาก อันนี้สด จากเกาหลีเลยนะครับ GSL ฮะ สนับสนุนโดย Africa ที วี ครับดูสดกันได้ที่ Africa ที วี เลยครับผม ก็เป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง เบอร์ top จากเกาหลี อ่า ยานแม่เขาอยู่ที่เกาหลีฮะ แล้วก็เกมสาม Dark ต้องเล่นเร็วแล้วแหละเออแล้วก็เล่นอุ้ยจะเป็น rush ชน rush ว่ะ เออ เปิด pool มาแล้ว Dark เล่นอย่างเร็วคือแบบ timing นรกมาก เอาว่ะอันนี้คือวิ่งวิ่งแข่งกันครับในเกมสามนี้ครับ Dark blue Zerg ขวาบนของแผนที่แล้วก็ Solar Red Zerg ซ้ายล่างของแผนที่เปิดมาด้วย rush Zergling ด้วยกันทั้งคู่ มันจะกินข้าวไม่หมดจานเอานะ <laughs> คนมาดูย้อนดูไฮไลท์อะไรอย่างงี้ เรียกมันจะจบไวเอา เอาละแล้วก็วิ่งใส่กัน วิ่งใส่กันเป็นตัว H เพราะฉะนั้นจะไม่เจอกัน แต่ทางฝั่งโซล่าก็เห็นแล้วว่า Dark วิ่งมาจะรอกลับมากัน คนกันได้เปรียบ หรือเปล่า คนกันจะมี queen เล่นปะเออ คนกันจะมี queen เล่น โอ้แล้วโซล่าไป baneling ไวอีกแล้ว tech นำอีกแล้วอ่ะเขาตัดสินใจเร็ว เขาไม่ queen คือโซล่าเขาไม่ไม่ออก unit queen มาครับ เขาเขาเพิ่ม tech แทน อ่า Dark สีฟ้าไล่ไปก่อน คืออยู่ดีๆก็ไม่มีภาพ ใช่ไหมสองเกมแรก ไม่มีใครคาดเดาอะไรทั้งได้ทั้งนั้น แล้วก็สอง baneling นะ ดุกดิก ดุกดิก โอ้โหปกติอะ Zerg ชน Zerg เขาเคลียร์ baneling คือหนึ่ง ling หนึ่ง baneling ครับกำไรสุดละ แต่จังหวะนี้ โอ้ยเสีย hatch โอ้ยไม่มี baneling ทำไม tech baneling Dark มาช้ากว่าวะ เพราะ Dark ไปเล่น queen ครับ และ queen เอามาก็คือเอามารีดลาวาเอามาฉีดลาวาคือเพิ่มจำนวนหนอน แต่กลายเป็นว่าไม่มีอะไรมา defend ข้างล่าง เพราะ queen มันลงไปเล่นไม่ได้ แล้ว baneling ก็เข้ามาแล้ว ยังไง เสียสอง queen จี จี คอ จี จี คอ สามศูนย์ clean sweep จริงหรือนี่ โอ้โห เสียสอง queen เรียบร้อยครับ Dark มอบได้เลย โซล่าเกิดมาเพื่อฆ่า Zerg จริงๆโซล่า the Primal Zerg ครับ โอ้โห โคตรเดือด ไม่มีภาพเลย ไม่มีทรงเลย Dark บอกตรง